ไปติดตาม หลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์โดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดกันต่อนะคะ วันนี้มีหลักธรรมคำสอน เป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรายังอยู่ในประเด็นเกลือดองแผ่นดิน สัปดาห์ที่แล้วเราจบลงที่เราจะเป็นเกลือของแผ่นดินได้ ก็ตามความหมายของคุณสมบัติของเกลือ6ประการ นะครับ ก็คือ 1. ซื่อสัตย์ และ 2. สร้างความแตกต่าง ซึ่งเราได้รับฟังกันไปแล้ว มาในวันนี้เรามาต่อกันในคุณสมบัติของเกลือข้อที่3นะครับ คือสามารถแก้ไข เราต้องยอมรับว่าเกลือ ช่วยถนอมอาหารให้สด หรือแปรรูปอาหารให้คงอยู่ได้นาน ป้องกันไม่ให้อาหารเน่าเสีย เช่น ทำเนื้อเค็ม ปลาเค็ม นำมาดองผลไม้ ทำปลาร้า และหรืออื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจะทำให้อาหารนั้น อยู่ได้นานไม่เน่าเสีย ซึ่งก็หมายถึงการแก้ไขหรือคลี่คลาย สถานการณ์ ที่ จะเกิดความเสียหายนั้นให้ดีขึ้น นี่คือคุณสมบัติของเกลืออีกประการหนึ่ง ดังนั้นเราจะเป็นเกลือของแผ่นดิน ตามคุณสมบัติของเกลือประการนี้ได้คือ เราจะทำอย่างไรต่อสังคมที่กำลัง เสื่อมทางศีลธรรม ศาสนาทุกศาสนาสอนเรา ให้ถือตามกฎบทบัญญัติต่างๆ เป็นต้นศาสนาคริสต์ สอนให้คริสตชนต้องถือพระบัญญัติของพระเจ้า10ประการ ศาสนาพุทธก็สอนเรื่องศีลห้า เป็นต้น และทั้งสองศาสนาซึ่งชัดเจนมากก็มีข้อกำหนดเรื่องการอยู่ร่วมกันในสังคม ด้วยการ ไม่เบียดเบียนกัน เคารพในชีวิต และศักดิ์ศรีทางเพศ เคารพสิทธิของกันและกัน แต่ปัจจุบันท่านผู้ฟังครับศีลธรรมเหล่านี้กำลังเสื่อมถอยลงไป เราคงเห็นและทราบกันดีจากข่าวคราว ทางช่องทางการสื่อสารต่างๆในสังคมของเราซึ่งมีมากมาย การทุจริตคอร์รัปชัน การแบ่งกลุ่มแบ่งพรรคแบ่งพวก ความขัดแย้งจากความแตกต่างกันในความคิด ก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคม ความเปราะบางของสถาบันครอบครัว ท่านผู้ฟังครับเรา ในปัจจุบันนี้สังคมของเรา เปลี่ยนไปมากจริงๆครับ ในปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่ กาแฟหนึ่งแก้ว แพงกว่าข้าวหนึ่งจานเสียอีก แต่เราก็ยอมซื้อดื่มกันทุกวัน เราอยู่ในยุคที่ผักผลไม้ ประทับตราออร์แกนิก แต่ก็ยังปนเปื้อนยาฆ่าแมลงหลายชนิด เราอยู่ในยุคที่อาหารฟาสต์ฟู้ด ก็คืออาหารที่รีบๆรับประทาน ทานได้รวดเร็วเพราะต้องรีบไปทำงานซึ่งก็มาจาก วิถีชีวิตของคนต่างชาติ ซึ่ง อาหารฟาสต์ฟู้ดเหล่านั้น มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำ แต่ แพงกว่าอาหารดีที่มีประโยชน์ แต่เราก็ชอบทานกัน อาหารฟาสต์ฟู้ดขายดี เราอยู่ในยุคที่ อาหารเสริมหนึ่งตัว อวดอ้างสรรพคุณว่ารักษาโรคได้เกือบทุกชนิด และก็มีคนเชื่อด้วย เราอยู่ในยุคที่ ต้องเสียเงินเพื่อจ้างคนอื่นหรือที่เรียกว่าเทรนเนอร์ มาบังคับให้เราออกแรงและเสียเหงื่อ แต่ถ้าใครใช้เราทำงานจนได้เหงื่อ เราก็เคือง เราอยู่ในยุคที่ ต้องเสียเงินเข้าคอร์ส ลดความอ้วน ที่เกิดจากตัวเราเองเป็นคนทำเราอยู่ในยุคที่ สัญญาณ Wi-Fi เป็นปัจจัยในการดำเนินชีวิต เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตที่สำคัญ เทียบเท่ากับออกซิเจน ที่เราใช้หายใจ เราอยู่ในยุคที่ เรามองแต่หน้าจอมือถือ มากกว่ามองหน้ากันและกันในแต่ละวัน เราอยู่ในยุคที่ ใคร จะด่ากันก็ได้บนโลกออนไลน์แม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยก็ตาม เราอยู่ในยุคที่เงินทอง หาได้ยากมาก แต่รอบตัวเรา เต็มไปด้วยรายการที่พร้อมจ่าย พร้อมซื้ออยู่ตลอดเวลา ดังนั้น คุณสมบัติของเกลือประการนี้คือสามารถแก้ไข ทวนกระแส หากเราเป็นเกลือของแผ่นดิน จะอยู่เฉยไม่ได้ ต้องกระตือรือร้น พยายามหาทางทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ในสังคมรอบข้างเรา เพื่อต่อต้านความอธรรม หรือความไม่ดีไม่งามต่างๆเหล่านั้น ออกไป นี่คือ คุณสมบัติของเกลือประการที่3ก็คือสามารถแก้ไขนั่นคือแก้ไขเปลี่ยนแปลงสังคมของเราได้ 4. สุภาพถ่อมตน เกลือเป็นเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้เลย ในการปรุงอาหาร และเกลือจะสลายหรือละลายตัวเองไป เมื่อถูกปรุงในอาหารครับ เหลือไว้แต่เพียงรสชาติ เราจะเป็นเกลือของแผ่นดินได้ต้องรู้จักสุภาพถ่อมตน ละลายตัวเอง ไม่คิดถึงแต่ตัวเอง ให้ตัวเองที่อยู่ในสังคมนั้นน่ะ กระจาย คุณสมบัติที่ดีออกไป ด้วยท่าทีของความสุภาพถ่อมตน ไม่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ จนอวดดียิ่งจองหองทะนงตน คิดว่าตัวเองสำคัญที่สุด จนแผ่รัศมีของตัวเร่งความเน่าเสีย จากตัวเราออกไปสู่สังคม ข้อ 5 ครับ บากบั่น ภาคเพียรและอดทน เกลือ ยังมีคุณสมบัติ ละลายน้ำแข็งได้ เช่นถนนที่เต็มไปด้วยหิมะ เมื่อนำเกลือมาโรยหิมะก็จะละลาย ทำให้ผู้คนเดินไปมาบนท้องถนนที่สะอาด ได้อย่างสะดวก หรือ โรยเกลือ ลงไปในน้ำแข็ง ในภาชนะที่ปิด เกลือ ก็จะทำให้น้ำแข็งละลายช้าและเพิ่มความเย็นในภาชนะที่ปิดนั้น จึงมักนำเกลือ โรย ลงในถังไอศครีม หรือในถังแช่เครื่องดื่มที่ต้องการความเย็น เกลือจึงมีประสิทธิภาพ ในทุกสถานภาพ ที่ใช้งาน ดังนั้นเราจะเป็นเกลือของแผ่นดินได้ต้องบากบั่นภาคเพียรอดทนในทุกสถานการณ์ เพื่อความดีของส่วนรวม ประการที่ 6 สุดท้าย คุณสมบัติของเกลือคือเสียสละ เกลือมีคุณสมบัติในการชำระล้าง ใช้ฆ่าเชื้อโรค และทำความสะอาดบาดแผล คุณสมบัติประการนี้สอนเราว่า เราจะเป็นเกลือของแผ่นดินได้ เราต้องรู้จักให้อภัยกัน และช่วยเหลือ เยียวยารักษา ผู้ที่อ่อนแอในด้านต่างๆรอบตัวเรา ท่านผู้ฟังครับเรา จะไม่สามารถมี คุณสมบัติเฉกเช่นเกลือเหล่านี้ได้เลย หากเราไม่มีศาสนามายึดเหนี่ยว และใช้ศาสนาใช้หลักศีลธรรมคุณธรรมมากระตุ้น คุณสมบัติของเกลือในตัวเราให้แสดงและแผ่กระจายออกไป เราก็ยังคงเป็นเกลือที่ไม่มีประโยชน์ต่อไป เพราะแม้เกลือเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกลือจืดไปแล้วจะเอาสิ่งใด มาทำให้เค็มได้เล่า เกลือนั้นย่อมไม่มีประโยชน์ ทั้งสำหรับดินและสำหรับเป็นปุ๋ย มีแต่จะถูกโยนทิ้งเท่านั้น ดังนั้น เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราทุกคนจึงมีหน้าที่ เติมรสชาติใหม่ให้แก่โลกแก่สังคม และถนอมรักษารสชาติเนี่ย จากความชั่วร้ายทางศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวง รักษาไม่ให้ความชั่วร้ายนี้เข้ามามีอิทธิพล ในสังคมของเรา มาทำให้ศีลธรรมของเรา ลดถอยหรือเสื่อมลงไป ดังนี้แหละเราจึงสามารถเป็นเกลือของแผ่นดิน อยู่ในแผ่นดิน เพื่อดองแผ่นดิน ไม่ให้เน่าเสีย คงความสดใหม่ สดชื่น มีรสชาติมีชีวิตชีวา ให้กับสังคมของเราและสังคมของเราจะงดงามเสมอไปครับ สัปดาห์นี้ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ ขอพระเจ้าอวยพรเกลือของแผ่นดินทุกท่านเสมอไปเทอญอาเมน
เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่ ให้สุขใสหรือไทยรื่นรม ชีวิตใหม่สวยใครชม ชื่นสุขสมที่รมชมกัน เรามาเริ่มด้วยรักพระองค์ ปักใจคงยึดองค์ทรงธรรม ทางอบายมันหมายไกลพลัน ตัวเรานั้นคืนวันมั่นคง แสงธรรมส่องนำหนทาง เราจะวางไว้ในพระองค์ ทางความดีเรานี้ซื่อตรง จะดำรงคงมั่นสัญญา ชีวิตเก่าเราใสไม่แล มันคงแท้พระคริสต์ราชา ชีวิตใหม่ดังให้วาจา ใครค้นหาย่อมพาสุขใจ แสงธรรมส่องนำหนทาง เราจะวางไว้ในพระองค์ ทางความดีเรานี้ซื่อตรง จะดำรงคงมั่นสัญญา ชีวิตเก่าเราใสไม่แล มันคงแท้พระคริสต์ราชา ชีวิตใหม่ดังให้วาจา ใครค้นหาย่อมพาสุขใจ ใครค้นหาย่อมพาสุขใจ
กราบขอบพระคุณบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ